แต่ไม่มี initiator ประเด็นไอ้เหี้ย
เน้นเอา
กู lurk อย่างเดียว
อุ้ยเฮียมันเร็วไปยังวะ
เฮ้ย พวกมึงเสร็จแล้วเหรอ ใช่เหรอวะ
Enemy remaining.
อะไรอ่ะ เอ้าหมดแล้วเหรอ
มันรีบเข้ามากัน
เอาดีๆหมดดงแล้วอะ
ไปแล้ว
เออ พวกมึงโคตรไวอ่ะ ว่าไอ้เซไอเลสเสมอปะกูรู้สึกกูได้กลิ่น มันเสมอมากับไอเศษ ใช่ปะเล่นกับสาว
จริง จริง
กูได้กลิ่น กูได้กลิ่นไอเลสกับไอเศษอะมาด้วยกันแล้วก็
แล้วเขาเป็นแฟนกันปะ ก็น่าจะไป อุ้ย เพิ่มละ
ฮะ
เฮ้ย มินิ
เฮ้ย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  ว่าระเบิดระเบิดแล้ว
Last player standing.
เหี้ยสัตว์
ประตูชืบบีก็มีซีทีเอาซีทีก่อน
One enemy remaining.
ประตูชืบประตูชืบ
ตรงไหน
ซีที เนี่ย แต่มันอาจจะไม่อาจจะมาวันคอเกิดวันคอไหม เนี่ยอาจจะมา
อุ้ยไอสัตว์เลย
เกิดไหม
เดี๋ยวว่าไง
ไม่ได้มา เฮ้ยเอาอะไรเอาเลย มันหนีมึง
กูโปรโมทตัวเองหน่อยละกันไอสัตว์ นิดนึง
เดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวไปซับนะ ไปเว้นกันนะ อ่ะ
เหี้ยสัตว์
ต้องฮิวนะไม่เสร็จต้องฮิวให้มึง ฮิวเต็มไปแล้วเหรอ
ใช่ อุ้ยเหี้ยหูด้านน่ะ
Last player standing.
อุ้ยเหี้ย สมองหมดอ่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ไหว
Loading.
สวยเพื่อน
เฮ้ย มีหลอกไอ้เหี้ย
สวยเพื่อน ด้านหน้าน่าจะมีนะไอ้เพ่งสวย อุ้ยเหี้ย เฮ้ยเพื่อนเขาไปอีกแล้วไอ้ตัด
มาเดมาเดมาเด
โกเอกเลย เหี้ย โอ้โห ใช้เกรดเลย ไอ้เหี้ยโกเออะ
ได้อยู่เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยโดนกูโดนตัวเองไอ้สัตว์จะรั่ว
เอ็มโค้ดหน้ามึงอะ
ใช่ใช่ใช่
ออกมาแน่ ไม่อยู่ในสกินในเจ
One enemy remaining.
เฮ้ยเหี้ยโดนกู
สวยมาก
แอมเปิดนะ
เฮ้ยระวังเอาแล้วมันหอมแก้มมึงแล้ว
One enemy remaining.
ไอสัตว์เอ้ยถ้ากลายเป็นกูที่กูดิอุ้ยเหี้ย
I can buy
What?
aspas
โอ้โห กูอยู่ท่ามกลางระหว่างน้ำแข็งกับไฟเพื่อน
ええええ。
เอ้ยมันเอาน้ำแข็ง <laughs> ไอ้สัตว์มันเอาน้ำแข็ง
โอ้โหโง่ เห็นมันสโลว์เขากูเข้าเอเพื่อนเข้าเอ วางได้วางได้ เรน่ามันเอาแม่งอยู่ไหวเลย เอเว่น หรือซีกดได้
Ever, ever, ever.
Last player standing.
โยเอสปาร์
One, 130, 130. Yo, what's wrong, bro?
โย
Switching sides.
กูเชื่อมจิตอยู่
ไปเพื่อน
Spike down.
กดมา
C.
ไม่ได้หรอกเชื่อมจิต เฮ้ยโอ้โหเอ้ยอินส
พระพุทธคุณวัง
โมกแคฟู
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเฮ้ย ไอ้สัตว์เกือบตาย
อุ้ย
เฮ้ย
Spike, spike here, spike here.
โอ้นาย thanks for
เอาเพื่อนเอาสไปอยู่บีนี่ ไปอยู่เอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
Enemy remaining.
เร็วมากไอ้ปืนตกปืนตก
วิ่งไปใส่อย่างเดียวเลย
เอ้ยเรน่าไอ aspas you so good
Yeah. Thank you, thank you. Don't call me Reina.
<laughs> aspas ตันแม่งถึง30
<laughs> อุ้ย
Spike down A.
โหกูไม่ทะลุอ่ะ
Spike drop. Don't smoke again. Don't smoke again.
โอเค
เอ้ย mid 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 pushing to flanking.
อุ้ยไอ้เฮียโดนหัวกูไอ้สัตว์
I will flank. Oh, nice S8 GG.
GG
Defenders win. We move forward.
เกมมันเกมที่แบบ
เอ็ดปาที่ไหนก็ปิง30วะ
แอดปานี่ไง